ภาคิน ไป คนที่หนูอยากให้เป็นหัวหน้าห้องนะ ติดไปเลย ติดเลยครับ ได้เลย ต่อไป วาตะ เดินไปติด คนที่หนูอยากให้เป็นหัวหน้าและรองหัวหน้านะคะ หนูหาใครอยู่ลูก
หนูหาใครหนูหาใคร โอเคได้หมดเลยได้หมดเลย
หนูแปะเลย ดูดีๆ ดูนะภาพดีๆนะ ต่อไป กัปตัน ต่อไปกัปตันครับ เลือกเพื่อนที่จะเป็นหัวหน้าห้องให้เรานะ ดูแลเพื่อนๆนะ ใครจะดูแลเพื่อนๆได้ ดีเดย์
อันนี้เลือกเลยครับ ลิลลี่ลิลลี่
ไหนดูภาพนะ
หาใครครับหาใคร
หนูอยากเลือกใครลูกถามคุณครูได้เดี๋ยวครูแม่ช่วยหาให้
เลือกใครครับ เอา
ต่อไปเธอนะ ต่อไปลูฟี่นะ ลูฟี่นะ
หาเจอไหม
หาใครลูกถามได้นะ ต่อไปเมก้านะ เมก้ามาเอาใบกับคุณครูก่อน ไปต่อนะ อันนี้ใครเนี่ย อเล็กใช่ไหมคะ ต่อไปอเล็กค่ะ น้องอเล็ก
หาเจอไหม
นี่ จะเอาตัวก็ได้โดนตัว อะไร
หาเจอไหมหาเจอไหม
ตัวอี ตัวอี
เจอเปล่าอยากเห็นไหมเจอไหม ถามได้จ้ะหนูจะเลือกใครลูก
เลือกใครครับ
เราจะเลือก
อเล็กเลือกใคร
นี่ตัวฉันตัวฉัน
หนูจะเลือกใคร
ฉันคิดว่าตัวเคแน่เลย
ถามคุณครูได้เดี๋ยวคุณครูช่วยหาหนูหาใครอยู่ลูก หาสัญลักษณ์อะไรหาเพื่อนคนไหนคะ
ตัวใครก็ไม่รู้อะ หาเราอ่ะ หรือว่าตัวหาฉันก็แน่
หาใครหนูอยากเลือกคนไหนเร็ว
หนูหมดแล้ว หมดแล้วนี่
ติดเลยเหลือเวลาอีก1 นาทีติดเลยค่ะ ต่อไปน้อง กัปตันเดี๋ยวกัปตันรอก่อนนะ เห็นไหมมองเห็นไหมค่อยๆดูเห็นยัง
ฉันว่าฉันว่า
ไปต่อนะ
เอารอครับรอเพื่อนรอเพื่อนเบา
ไปณวินณวิน มองค่อยๆมองหน้าเพื่อนนะ ได้หนูอยากติดคนนั้นติดเลย ไปต่อนะต่อไปพี่ตีนมารับสัญลักษณ์กับคุณแม่ก่อนนี่มานี่ ไปค่ะ หนูชอบเพื่อนคนไหนอยากให้เพื่อนเป็นหัวหน้าห้องติดเลย ไปต่อน้องบดินทร์มาหาคุณครูลูกบดินทร์ตัวเคนะคะหนู บดินทร์ชอบคนไหนเลือกเลย โอเค ชี้เหมาะเหมาะชี้เหมาะเหมาะชี้เด็กคนไหนถึงจะเหมาะ ตอนนี้มี เสียงของเพื่อนมาแล้ว เงียบนะการเลือกตั้งลงคะแนนจะไม่มีเสียงนะ ต่อไปภูผานะ เดี๋ยวหาคุณแม่หาสัญลักษณ์ภูผาก่อน L ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเอาอีกแผ่นหนึ่งอันนี้ L หมด หนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะภูผา อ่ะไปต่อนะอาฟิก ฟิกเราเข้าไปก่อน อ่ะตัว M หายเดี๋ยว อาฟิกนะมา หนูชอบใครเลือกเลย โอเค อ่ะไปต่อ ต่อไปเป็น เจ้าสิงห์ จึ๊บอ่ะมา เจ้าสิงห์ชอบใครเลือกเลย โอเค ต่อไปโอเอลนะ โอเอล ชอบใครนะเลือกเลยนะ หนูชอบใครหนูเลือกเลย มองข้างล่างก็ยังมีอีกนะมีข้างล่างมีข้างบนดูดีๆ เห็นเปล่า ไม่รู้แล้วแต่หนู ติดเลยแล้วแต่หนู โอเค ต่อไปใครเอ่ย พี่โน้ตใช่ไหมตัวพี พี่โน้ตชอบใครเลือกเลย
หรือว่าชอบรถอย่างเดียว
อ่ะไปต่อนะ ต่อไปเป็นหันษาหันษาตัวคิว เพื่อนคนไหนจะดูแลเราได้มองดูลูก โอเค จ้ะจ้ะ ต่อไปน้องเกลนะน้องเกล น้องเกลชอบใครน้องเกลเลือกได้เลย โอเค คนต่อไป
จะเลือกลูฟี่ทำไม
อ่ะชึบ no
คนสุดท้ายแล้วเนี่ยคนสุดท้าย
ติดตัวเองไม่ได้ลูกติดเพื่อน หนูชอบเพื่อนคนไหน เพื่อนคนไหนที่เขาเล่นกับเราตลอด
ไม่มีใครมาจีบหนูเลยเหรอ
แล้วแต่หนูอ่ะกดเลย โอเค
เลยอ่ะ
คนสุดท้าย น้อง
ลิลลี่
ลิลลี่
ไม่มีใครมาจีบหนูเลยเหรอ
รอก่อน รอก่อน อ่ะ ลิลลี่ ลิลลี่ชอบใครคะ
เอวลิลลี่ชอบใคร
อ่ะ ไปเลือก อ่ะ ไปค่ะ
ชอบเธอ
ไม่ติดตัวเองนะ ติดเพื่อน ติดเพื่อน ลูฟี่ เอ้ย หนูจ๋า หนูติดเพื่อนลูก เพื่อนคนไหนที่หนูชอบ ดูซิ
เออติดเพื่อนอ่ะ
อ่ะ โอเค อ่ะ ปรบมือ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวครูเบเบ้มาดูคะแนน อ่ะ มาดูคะแนน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ๊ะ ตอนนี้คะแนนเป็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเด็กๆต้องช่วยครูเบเบ้นะคะ อ่ะ นับให้ครูเบ้หน่อยซัก letter A กี่คะแนนคะ กี่คะแนนลูก อ้าว 1 คะแนน letter B อ้าว 1 คะแนน กัปตัน อ้าว 1 คะแนน ดีเดย์
สองคะแนน
1 นี่มีให้ติด มีคนติดให้ 1 คะแนน ลูฟี่ล่ะ 1 2 3
สองคะแนนค่ะ 3 คะแนน
คนนี้ อ่ะ ยังไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวครูเบเบ้สมมุติว่าครูเบเบ้เป็นตัว Y นะ ครูเบเบ้ให้ 1 คะแนน โอเคไหมคะ ปรบมือให้พี่เมกาด้วย นี่ครูเบเบ้เติมให้พี่เมกานะ อ่ะ เค 1 คะแนน ต่อไป
อะไร
อเล็กกี่คะแนนลูก อ้าว 1 คะแนน
แล้วหนูอ่ะ
พี่กัปตัน เอ้ย ไม่ใช่ลูก โฟกัส อ่ะ ไม่เป็นไร ครูเบเบ้เพิ่มคะแนนให้พี่โฟกัส อ่ะ 1 คะแนน เย้ ต่อไป
น้อง
น้องณวิน 1 คะแนน
ไม่ เลือกเราเลยเอว
น้องติน 1 คะแนน
หนึ่งคะแนน
Letter K 1คะแนน Letter L
สอง
2คะแนน โอ้โห ตามมาติดๆเลยนะเนี่ยต่อไป อาฟีกละลูก1คะแนน พี่เจ้าสิงห์ครูเบเบ้เพิ่มให้อีก1ชิ้น
เอาแล้ว
เป็น1คะแนนโอเอ๋วล่ะ1คะแนน
ทำไมหนึ่งคะแนนทุกคนอ่ะ
พี่ อันนี้ใครนี่
น้อง
น้องโน้ตเท่าไหร่ลูก
สาม
1 2 3
ไม่สามเหมือนเราเลยอ่ะ
ต่อไป หันษาครูเบเบ้เพิ่มสติกเกอร์ให้พี่หันษา1เป็นเท่าไหร่คะ1คะแนนพี่อะนิกา1คะแนนไปต่อ พี่เกล1คะแนนไอติมวันนี้พี่ไอติมไม่มาเบเบ้เพิ่มให้พี่ไอติม1คะแนนนะคะ โอเค
โอ้ยไม่มี
อันนี้ใครลูก
ลิลลี่
โบลีนครูเบเบ้เพิ่มให้พี่โบลีน1คะแนนเหมือนกันเลย โอเคแสดงว่าพี่โบลีนมีเท่าไหร่คะ1คะแนนต่อไปลิลลี่ครูเบเบ้เพิ่มให้ลิลลี่1คะแนนนะ
สองคะแนน
นี่แค่อุ้ยผิดฝั่ง โอเคเป็น1เพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆจ๋าใครที่คะแนนเท่ากันลูก ใครคะแนนเท่ากันคะ
น้องสองเลย
ใครคะแนนเท่ากันตอนนี้
นาวีนาวี
เฮ้ยใช่เปล่าคนนี้ใคร
ลูฟี่
ตอนนี้ลูฟี่กับน้องโน้ตคะแนนเท่ากัน ทำยังไงดีต้องช่วยกันคิดแล้วเพราะมันจะมีได้แค่1คนที่เป็นหัวหน้าห้องน่ะ ทำยังไงดีเด็กๆลองช่วยครูเบเบ้คิดซิทำยังไงดี
แล้ว
ทำยังไงดีคะใครจะตอบยกมือ ทำยังไงดีเราจะเลือกยังไง นั่งลงนั่งแล้วชี้น้อง โฟกัส แป๊บนึงนะค่ะ ได้ หนูกด stop ให้พี่หน่อย กับพี่
ตัดเขตไปเลย
ลูฟี่ทำยังไงดีตัดสินไปเลยเหรออุ้ยครูเบ้เลือกให้ไม่ได้เอาแบบนี้ดีไหมเดี๋ยวให้พี่โน้ตฟังดีนะให้พี่โน้ตกับพี่ลูฟี่มายืนข้างหน้าแล้วหันหลัง เด็กๆชอบใครให้ไปต่อหลังเพื่อนคนนั้นดีไหมเดี๋ยวให้พี่โน้ตเชิญพี่โน้ตกับพี่ลูฟี่เลย เดี๋ยวขยับก่อนนะ ขยับก่อนนะแบบนี้โอเคไหม เฮ้ยห้ามมองห้ามหันมอง เด็กๆชอบเพื่อนคนไหน ไปต่อหลังเพื่อน นะใครที่คะแนนเยอะที่สุด เป็นหัวหน้าห้อง ส่วนคนที่รองลงมาเป็นรองหัวหน้าห้องดีไหมคะดีนะหลับตาสองคนนี้ต้องหลับตาก่อนหลับตาให้คุณครูนะเพื่อนๆรอก่อนนะ ชุบชุบ คุณเบ้จะตั้งกล้องนะให้กล้องเป็นพยานเลย โอเค ชอบใครให้เด็กๆไปยืนข้างหลังเพื่อนนะคะ โอเคไหมแล้วใครคะแนนเยอะที่สุดคนนั้นจะได้เป็นหัวหน้าห้อง แต่เดินแบบไม่มีเสียงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนรู้ หลับสองคนนี้ต้องหลับตานะ เอามือปิดตาไว้ เอามือปิดตาไว้ อ่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ มีสองแถว มีแถวพี่โน้ตกับแถวลูฟี่ เด็กๆอยากให้ใครเป็นหัวหน้าห้อง มาต่อข้างหลังได้เลย เอาเชิญค่ะ ค่อยๆเดินอย่าส่งเสียงเดี๋ยวเพื่อนได้ยิน เดี๋ยวเพื่อนได้ยิน อ่ะ เด็กผู้หญิงด้วยค่ะ ลุกเลยค่ะ หนูอยากให้ใครเป็นหัวหน้าห้องหนูยืนที่หลังคนนั้นเลยนะ เอาลุกเลย คนอื่นลุกเลย เอากล้อง pan หน่อย pan กล้องหน่อย ดูซิ โอเคนะ เอาหนูจะเลือกใคร จะเลือกใคร
หนูเลือก
เฮ้ย ห้ามหัน ห้ามหัน ดีเดย์จะเลือกใครครับ เอาสักแถวหนึ่ง โอเค ตามนี้นะ โอเค ตามนี้นะ อ่ะ ทั้งหมด sit down เอานั่งลง นั่งที่แถวตัวเอง นั่งลง นั่งลง โอเค เอานั่งเลย อ่ะ ทีนี้เราก็จะหันนะ อ่ะ ลูฟี่ยืนขึ้น พี่โน้ตยืนขึ้น อ่ะ หันไปดูสมาชิกตัวเอง มีใครเลือกแล้วบ้าง เอาดูดีๆนะ อ่ะ ลูฟี่ เดี๋ยวคุณแม่จะนับของลูฟี่ให้นะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ว้าว เลือกลูฟี่ 10 คน ต่อไปนะ เลือกพี่โน้ตกี่คน อ้าว นับเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 10 กับ 8 อันไหนมากกว่ากัน
อันนี้
พูดสิ 10 หรือ 8
10
10 มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นหัวหน้าห้องในวันนี้ได้แก่
ลูฟี่
อ่ะ พี่รูฟี่ อ่ะ ปรบมือ เอ๊ะ ไหนทำท่าดีใจหน่อยสิ อ่ะ ดีใจให้กล้องหน่อย ไปทางโน้น อ่ะ ต่อไป คนที่ได้รองหัวหน้าห้องได้แก่
พี่จอนนี่
พี่โน้ต อ่ะ ปรบมือให้พี่โน้ตด้วย เย้ อ่ะ ทำท่าดีใจหน่อย ดีใจสิ อ่ะ ทีนี้หน้าที่ของเธอทั้งสองคนคือ 1 ดูแลเพื่อนๆให้ครูเบเบ้ เวลาครูเบเบ้ปวดห้องน้ำไม่มีคนอยู่ ดูแลให้ครูเบ้ด้วย 2 ถ้าเพื่อนทะเลาะกัน เราต้องทำยังไงลูก บอกยังไง
บอกว่าเพื่อนทะเลาะกัน
แล้วถ้าเกิดเพื่อนไม่แบ่งของเล่นน้องโน้ตต้องทำยังไงคะ
ต้องบอกคุณครู
แจ้งคุณครูได้เลย แล้วถ้าเกิดตอนเช้าต้องเป็นหัวหน้าห้องต้องพูดว่าอะไรคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ถ้าวันนั้นลูฟี่ไม่มาพี่โน้ตก็ต้องพูดว่า
นักเรียนทั้งหมดเป็นความเคารพ
แทนคุณครูเบเบ้เวลาคุณครูไม่อยู่นะคะ อ่ะ เป เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วย ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องกับรองหัวหน้าห้อง เสียใจไหมไม่ต้องเสียใจ เพราะเราจะเป็นสมาชิกที่ดีของอนุบาล2/4ไหนใครจะเป็นสมาชิกที่ดี ยกมือ เย้เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เย้ อ่ะเชิญประจำที่ขอบคุณค่ะ 10 9สำหรับเลย8 7